เด้งอ่ะเด้งไปทางซ้ายทางขวาดิอ่ะ
ให้ได้ไอ้ตะวันไม่ดูเพื่อนเลย
ตะวันดูเพื่อนแล้วก็เต้นตาม
เดี๋ยว
ทำเงี้ย
กระดิกแม่โอ้ย
ยกขาด้วย ทางนี้ทางนี้
กูเต้นกูเต้นได้อ่ะ ได้แลกเพลงกัน อ่าปกติเราปกติ มองผู้ชมค่ะ
สลับมือสลับมือ
ปากกาอยู่บ้านอย่างเงี้ยมึงอยู่ข้างหลังไปตามเอออยู่ข้างหลัง ก็คิดว่าถูกหรอก
เล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยแบบนี้ไม่ติดเลยขสิทธิ์แน่นอนเพราะว่ามีเพลงตับตับด้วย
โอ้อันนี้ล่ะ
เต้นไปรถนะ
เป็นกันเนี่ยโอ้ my god โอ้ my god
ทำไปเลยทำยังก็ทำเลย
เดี๋ยวชนะการจริงเขาเต้นเองแหละ เพลงมันดัง
เต้นได้ท่าเดียวตัวกูที่ท่าเดียว
ใส่นม
ใส่เยอะ
ใส่ก้นด้วย อยากเด้ ไม่ มันจะอยู่ มันจะหมุนอยู่ เดี๋ยวมันก็ไปจัดแถวใหม่
<laughs>
เราจะได้นอนตรงนี้ หายไปเลยหมูกดไปก่อนอย่าเพิ่งถ่ายอย่ามาถ่ายไป
วิดีโอครับวิดีโออ้าวจบแล้วเหรอ
เป็นหัวหน้าเหรอ
ทั้งหมดเจ็ดแถว
ทั้งหมดจัดแถว
ทั้งหมดเจ็ดแถว ทั้งหมดเจ็ดแถว
ทั้งหมดทำความเคารพ
เอาทำความเคารพ ขอบคุณครับ
เอาไป